สวัสดีครับพบกับผมกะเป้ZEROแนวนะครับ วันนี้คอมพิวเตอร์ในราคา 4,000 กว่าบาทก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเปิดผนึก นี่มันสุดยอดไปเลยนะนี่ซาร่า แล้วเราก็มาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรมีอะไรของครบหรือเปล่านะครับผม มาเลย เราต้องปานีบนะครับเผื่อคมมีดจะกรีดบาดแผลกล่องเคสได้นะครับผม มาเช็คดูกันเลย อันนี้ผมก็ทำการเอามาพากทีหลังนะครับ เพราะว่าอยู่ในบ้านแม่งเสียงดังไม่ได้เลยเพื่อน แม่งมีคนนินทาแล้วก็เอามาพากที่นอกบ้านนะฮะ เพื่อจะได้ไม่รบกวนคนอื่น ถ้าพูดถึงแล้วมันรบกวนไหมก็ไม่นะ แต่ผมรู้สึกว่าข้างบ้านมากกว่าที่จะรบกวนผมนะ แต่ผมก็เป็นคนเกรงใจนะ ไม่เป็นไร สิ่งที่เห็นนะครับ ในกล่องรู้สึกว่ามันก็เจอเขาเรียกอะไรวะ แป้นพิมพ์ ใช่ไหม <laughs> แม่กูอยู่ในยุคไหนวะเนี่ย เกิดในยุคอะไร แกะกล่องเช็คของได้เลยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะ ของคอมถึงจะเป็นมือสอง แต่ว่าไอ้พวกนี้มือหนึ่งนะทุกคน เขาแถมมาให้ การกดก็พอใช้ได้ ก็ไม่ถึงกับแบบกิ๊ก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 แบบในร้านน่ะนะ คิดว่าน่าซื้อมาเองน่าจะดีกว่านะเมาส์ แล้วก็เป็นพิมพ์ ก็โอเคนะครับ แต่ก็อย่างว่าแล้วก็ของแถมมันก็ต้องได้ของถูกเป็นธรรมดา อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เช็คต่อได้เลย ไอ้ที่เป็นรูปการ์ตูนเป็นที่รองเมาส์ครับ แต่ผมลองก็ไม่จ้าบเท่าไหร่ เนี่ย <laughs> ขี่กระตือกกันเลยวะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งคอมนะฮะ หน้าจอคอม เก่ามากเลยแบบรอยเต็มไปหมดเลยครับทุกคน ดูนี่สิ ธรรมดาของใช้งานหนัก อันนี้ผมก็พยายามทำคลิปให้มันออกมาดีนะ เพราะว่าไม่ค่อยที่จะทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ยังไม่คุ้นชิน อันนี้เราก็ทำช่องเพิ่งทำช่องมาใหม่ แล้วก็อยากศึกษาพวกนี้ดูนะฮะ แล้วทุกคนก็สามารถติดตามชมดูได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อที่จะได้ทำแบบผมนะฮะ แบบมีงบน้อยๆ แล้วก็อยากลองทำพวกงานออนไลน์ออกกล้องออกอะไรเงี้ย ทำคลิปอะไรต่างๆนานา อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอคอมนะครับผม เขาแพ็คมาอย่างดีกลัวแตกนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาในการส่งของ เผื่อมันได้แตกแล้วตีกลับแล้วมันเสียเวลาเราด้วยนะครับ แล้วก็ทางร้านด้วย เขาก็เสียเวลาเขาเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าทำมาไม่ดีถ้าแตกแล้วเขาก็ต้องยอมรับชะตากรรมว่า เขาจะต้องเสียเวลาในการจัดส่งใหม่ให้เรานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สัญญาณรับ Wi-Fi นะฮะ แล้วก็พวกสายต่อหน้าจอต่อคอมต่อเคสอะไรเงี้ย และอันนี้ก็จะเป็นเคสนะฮะ เคสคอม นี่ แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็มีเท่านี้ประมาณนี้นะครับผม ชึบชึบชึบอาชึบออกมา อะไรใช้ได้ก็ใช้นะฮะ ของทุกอย่างในร่างกายใช้ได้หมดครับ อย่าไปถือสา นี่เห็นไหมสวยงาม ไอเวนรู้สึกว่าจะตั้งผิด ด้านนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ โคตรบ้านนอกเลยไหม นี่สิ ถูกต้องแล้ว ต่อไป ผมก็จะรีวิวในการ เล่นหรือว่าเปิด ติดหรือเปล่านั้น เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวในราคาที่ 4,000 กว่าบาทเนี่ย มันได้อะไรก็เท่านั้น มันได้ของครบหรือเปล่านะครับ ติดตามชมนะครับผมจะรีวิวว่ามันเล่นอะไรได้บ้าง หรือเปิดติดหรือเปล่า บ๊ายบาย